เขาบอกว่าอยากได้เรื่องราวดีๆ ต้องมาขอพรที่นี่ ปล่อยโคมขึ้นฟ้า แล้วคุณก็เขียนอะไรเข้าไป คุณจะได้ดั่งใจนะครับผม คุณอยากได้แฟน คุณก็เขียนแฟน คุณอยากได้จึกอ้า คุณก็เขียนจึกอ้า คุณอยากได้มันนี่ ก็เขียนมันนี่ แต่ปอกกี้บอกว่า
สามร้อย
ไม่ขอพรเรื่องงานหรอกงานเยอะแล้วขอเงินมาสั่นมึงบอกขอเงินมึงมาเสียมึงบอกของานมันเสียเงินเนาะสูป๊าดสิขอแต่เงินมันบอกมีงานมันมาเสียเงินเนาะคนอีกอะไรมันบ่เงินมันมันบ่ลอยมาน้ำอากาศได้ดูเอ๊ะหรือว่าลอยอยู่
ลอยอยู่
ลอยอยู่โอเค
เงินอยู่ในอากาศอยู่ที่คนมันจะคว้าได้หรือเปล่า
โอเค บุย
ดูนะครับลายมือบอสบิ๊กนะครับผม
น่าใจฉัน ก็ร้อยหนึ่งกับยืนหาสิบก็จะสามก้อน ไม่หรอกค่ะพี่
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้คือวันนี้เรามาปล่อยโคมนะคะ จะเขาบอกว่าให้เขียน
อ่ะ อย่าเพิ่งร้องไห้ร้องไห้อะไรนาที
ขอพร
อย่าลูบคืนมันก็เปื้อนไว้ก่อนตัวเนาะ
ขอพรนะคะ เดี๋ยวจะเขียนคำ
อันนั้นแหละ
ขอพรใส่ในโคมอันนี้แล้วก็เอาไปปล่อย
เออพอดีตัว ไหนดูตรงซิเขียนอะไรบ้างเสร็จแล้วใช่ไหม ครับ
จบ
อันนี้ขอให้ เอฟ ซี นะครับอีกด้านหนึ่งมาขอให้ตัวเองขอคนให้ตัวเองด้วย นี่ดี
เอาเป็นสีแดงตีนี่
แมน
มีเรื่องเขียนนั้นด้วยถามแก้มนะลูก
เออเออเดี๋ยวเขาเขียน
อืม
เดี๋ยวจะไปทายก่อน
อันนี้ดีที่สุด อันนี้ความรัก อันนี้เงิน
อ่าอีเตอร์มากมันนี่ไปเลย <laughs> ไอวอน
เอาหมดก่อน เบสนี่คือที่สุดนะ ไม่ใช่ชื่อคนนะจ๊ะ ถือว่าซูมานี่กูเขียนถือว่า
ถูกอยู่ เข้ามา ติ๊กถูกเลยเออ
อันนี้เดี๋ยวพระเจ้าท่านไม่เข้าใจท่านเขียนภาษาไทยยังไง
เตรียม
พระเจ้าเป็นคนคนฝรั่ง
อ๋อ
บิ๊กขอเรื่องความอะไรก็ช่างให้มันดีที่สุด ความรักให้มันดีที่สุด แล้วก็เงินดีที่สุด ทุกอย่างจบ
ขอปุ๊บเขียนปั๊บมาเลย อนาคตกูประขาขายโคมภาพกัน
ไทยแลนด์
อยากเป็นดารา
อย่างนั้นสิ
อันนี้เขาเป็นภาษาอังกฤษเขาพูดอังกฤษไม่เป็น
ขอให้ บอส
ไม่ว่าอะไรนี่
จับเซ็น อ๋อมันต้องเราต้องขอพรจริงๆจับให้มันเป็นจริงไง ขอให้บอสจับเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน
อีกหนึ่งด้าน
ฮะ
อีกด้านหนึ่งนี่ไงมันมีสี่ด้านนะ
ข้อมูลตกฮะ
คุณ
คือเมื่อยป่ะนี่
มันหนักค้อนไงข้อมันตกไป
คมหนักบอล
เดี๋ยว อ่ะ
Finish.
โอเค thank you มีบอ
Okay, go, go.
แดงอย่างจับเส้นสัญญาเนี่ย
เนี่ยพอเขียนว่าขอให้บอสจับเซ็นสัญญาเป็นศิลปิน สีส้มปรารถนาบ่ล่ะ
คมตก
有男女朋友吗？
มีแฟนหรือเปล่าแล้วจีจีบเจ้าหรือเปล่า No no.
No.
No, OK。
วันนี้นะครับมาปล่อยโคมนะครับผมขอพรนะครับผมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาดูกันว่าเราเขียนว่าอะไรบ้างฝั่งนี้ ขอให้น้องนาริตาโตเกียวมีความสุขเป็นเด็กดีแข็งแรงนะลูกนะครับ แล้วก็ บิ๊ก ขอให้ดีที่สุด ขอให้ love ที่สุด ขอให้ money ที่สุดนะครับผมแล้วก็ ขอให้พ่อแม่ย่ายายแข็งแรง และที่สำคัญนะครับผมขอให้ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกมีความสุขรวยแข็งแรงนะครับ ผมไม่สำคัญเลย แฟนคลับโตเกียวมิวสิกนะครับ ปล่อยเลยไหมจ๊ะปล่อยเลย ไปเลย ไปเลยจ้า ร้อนจัง